ในโรงแรมขนาดเล็กแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ริมถนนสายเก่า เงียบสงบ แต่บางครั้งความเงียบก็อาจหลอกคุณได้มากกว่าเสียงดัง สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่รายการกระจกซ่อนเงา กระผมที่ทัศน์ คนดีคนเดิม พร้อมนำเรื่องราวเกี่ยวกับความมืดดำในจิตใจของมนุษย์ มาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังกัน ถ้าพร้อมแล้ว ผมจะเล่าให้ฟัง EP 18 ความลับในห้องหมายเลข 309 กิ่งการเป็นหญิงสาววัย 27 ปี ที่เพิ่งย้ายมาเป็นพนักงานต้อนรับกะดึกประจำโรงแรมซันชาย เธอมีบุคลิกที่เงียบ สุภาพ และไม่เคยมีปัญหาเรื่องงานเลยสักครั้ง ตั้งแต่ทำงานมาในระยะเวลา 2 ปี แต่ในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมา มีบางสิ่งบางอย่างเริ่มเปลี่ยนไป ตั้งแต่เขาคนนั้นก้าวเข้ามา โรงแรมซันชายยินดีต้อนรับค่ะ ที่นี่มีห้องพักว่างไหมครับ ผมต้องการห้องพักสักห้อง เอาแบบที่อยู่เงียบๆ ไม่มีคนข้างห้องจะดีมาก ดิฉันขอตรวจสอบสักครู่นะคะ กิ่งการหันไปคีย์ข้อมูลบนคอมพิวเตอร์ และบอกต่อว่า ห้องลักษณะที่ว่ามาเหลืออยู่หนึ่งห้องที่ชั้น 3 ค่ะ เป็นห้องติดบันไดหนีไฟหมายเลข 309 ไม่มีห้องข้างๆ สะดวกไหมคะ โอเคครับ เหมาะมาก งั้นผมจองเลยครับ ชายหนุ่มล้วงเงินในกระเป๋า ขอบัตรประชาชนด้วยค่ะ ไม่ทราบว่าลูกค้าจะพักกี่วันหรือคะ กิ่งการถามไปตามหน้าที่ จองสัก1 เดือนก่อน นี่ครับบัตรประชาชน ชายหนุ่มทำท่าคิดก่อนจะส่งบัตรประชาชนให้ กิ่งการพิมพ์ข้อมูลลงบนระบบ แล้วส่งคีย์การ์ดให้ เดี๋ยวดิฉันเรียกพนักงานถือกระเป๋าไปส่งให้นะคะ ขอบคุณมากครับ กิ่งการกดกริ่งเรียกพนักงาน เพียงครู่เดียวก็มีพนักงานคนหนึ่งวิ่งตรงมา เขารีบยกกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ใส่รถเข็น และขึ้นลิฟต์เพื่อไปส่งลูกค้า หลังจากถึงห้อง ชายหนุ่มคนดังกล่าวก็ให้เงินจำนวนหนึ่งกับพนักงาน ก่อนจะปิดประตูเข้าห้องไป ในคืนวันแรกที่เขาเข้าพักทุกอย่างดูปกติอย่างเช่นทุกวัน แต่ไม่กี่วันต่อมา เวลาที่กิ่งการอยู่หน้าเคาน์เตอร์ เธอมักจะได้ยินเสียงอินเตอร์คอมดังขึ้นในเวลาหลังเที่ยงคืน ซึ่งแน่นอนว่ามันดังขึ้นเองโดยไม่มีใครกดเรียก และมันไม่มีการใช้งานมานานหลายปีแล้ว กิ่งการรู้สึกขนลุก แต่เพื่อความแน่ใจ เธอจึงเดินขึ้นไปตรวจที่ชั้น 3 ด้วยตัวเอง และเธอไปหยุดอยู่ที่หน้าห้อง 309 แต่มันกลับไม่มีเสียงใด ๆ เลย ทั้งที่เมื่อสักครู่ยังได้ยินชัดเจน
คุณพงษ์ทัศน์พอดีดิฉันได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ทุกอย่างโอเคไหมคะ กิ่งการเคาะประตูเบาๆ สักครู่หนึ่งเจ้าของห้องก็เปิดประตูออกมาด้วยท่าทางงัวเงีย เสียงอะไรครับ ผมนอนหลับอยู่ คุณหูฝาดไปหรือเปล่า งั้นดิฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ดิฉันคงได้ยินผิดไปจริง ๆ กิ่งการค้องคำนับแล้วเดินกลับไปลงด้านล่าง เช้าวันรุ่งขึ้น พงพัดลงมาทานอาหารเช้า แต่มันไม่ใช่ในแบบเดิม เขาไม่ได้ใส่สูทมาเหมือนวันก่อนๆ แต่วันนี้เขาใส่ชุดกระโปรง แถมเปลี่ยนน้ำเสียงเป็นผู้หญิงวัยกลางคน อรุณสวัสดิ์จัดที่รัก ขอกาแฟดำให้มัดหมี่แก้วหนึ่งสิ กิ่งการตกใจเล็กน้อย เมื่อวานคุณชื่อ พงพัฒน์เหรอ อย่าไปพูดถึงคนนั้น ฉันไม่ชอบเขาเลย กิ่งการพยายามเก็บความรู้สึก เธอเริ่มเกิดความสงสัยในตัวแขกคนนี้มากขึ้นเรื่อยๆ ในคืนถัดมา เธอได้ยินเสียงฝีเท้าเดินเร็วๆบนชั้น3พุ่งตรงไปที่ห้องน้ำชายก่อนจะเงียบลงกระทันหัน เธอรีบขึ้นไปดู แต่พบเพียงห้องน้ำว่างเปล่า ไฟกระพริบ และกลิ่นเหม็นไหม้เล็กน้อย ราวกับสายไฟในผนังถูกแงะ มีบางอย่างผิดปกติ นี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ในคืนถัดมามีเสียงโวยวายออกมาจากห้อง 309 ราวกับคนกำลังทะเลาะกันรุนแรง ทั้งเสียงชาย เสียงหญิง และเสียงเด็กสลับกัน พนักงานกะดึกอีกคนเดินขึ้นไปดู แต่เมื่อถึงหน้าห้องกลับพบแต่ความเงียบสนิท เขาลองเคาะประตูเผื่อลูกค้าต้องการความช่วยเหลือ ประตูเปิดออกเองช้าๆ ภายในห้องมืดสนิท ไม่มีใครอยู่ข้างในเลย และนั่นทำให้เขาขนลุกไปทั้งตัว หลังจากวันนั้นเป็นต้นมา ไม่ว่าเขาจะได้ยินเสียงอะไรก็ตาม เขาก็ไม่กล้าขึ้นไปที่ชั้น3อีกต่อไป กิ่งการเริ่มจดเหตุการณ์แปลกๆทุกอย่างลงสมุดบันทึก เธอพบว่าพงพัฒน์มีอย่างน้อย4บุคลิกที่ต่างกันสุดขั้ว และทุกบุคลิกดูเหมือนมีหน้าที่ของตัวเอง เช่น มัดหมี่จะเป็นฝ่ายควบคุมการติดต่อกับภายนอก โอภาสเป็นฝ่ายเล่นสนุก พงพัฒน์คือผู้ควบคุม และอีกคนที่ไม่เคยเอ่ยชื่อ แต่มันคือการใช้ความรุนแรงที่เธอเห็นในกล้องวงจรปิด และบุคลิกนั้นชอบเขียนคำว่า คืนสู่จุดศูนย์กลาง บนกระจกห้องน้ำและผนังบันไดซ้ำๆคำว่าเดิม คืนสู่จุดศูนย์กลาง นั่นคืออะไร กิ่งการตั้งข้อสงสัยกับตัวเอง เธอจึงต้องการหาคำตอบ คืนหนึ่ง กิ่งการเห็นตัวเองในกล้องวงจรปิดว่ากำลังเดินขึ้นไปชั้น3ทั้งที่ตัวเธอเองนั่งอยู่หน้าเคาน์เตอร์ด้านล่าง ภาพนั้นปรากฏตัวคนที่ใส่ชุดพนักงานโรงแรมแบบเดียวกันกับเธอ หน้าเหมือนเธอทุกอย่าง แต่เดินไม่เป็นจังหวะ ที่สำคัญ ร่างนั้นหันมามองที่กล้องวงจรปิด ราวกับรู้ว่ามีใครบางคนกำลังจับตาอยู่ ร่างนั้นยิ้มอย่างน่ากลัวก่อนเดินหายลับไป นี่ฉันกำลังถูกหลอกใช่ไหม หรือฉันกำลังฝันไป เช้าวันถัดมาในห้อง 309 ว่างเปล่า ไม่มีร่องรอยของการพักอาศัย กิ่งการตัดสินใจเข้าไป และพบสมุดบันทึกเล่มหนึ่งที่วางอยู่บนเตียง เธอตัดสินใจหยิบมันขึ้นมาเปิดดูทุกหน้า และพบว่ามันเป็นลายมือของเธอเอง ฉันคือมัดหมี่ ฉันมีหน้าที่ดูแลเด็กๆในนี้ ไม่มีใครน่าไว้ใจ โดยเฉพาะพงพัฒน์เขาอันตราย ฉันซ่อนทุกอย่างไว้ในห้องนี้หมดแล้ว ถ้าฉันหลงลืมให้เปิดหน้านี้ขึ้นมาอ่าน ส่วนหน้าถัดไปก็ยังมีการเขียนชื่อบุคลิกอื่นที่แตกต่างกันอีกหลายชื่อ รวมถึงชื่อของหมอกิ่งการ วงศ์วัชระเวชสันติ นี่มันอะไรกันแน่ กิ่งการเสียงสั่น งงกับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วอยู่ๆเสียงในหัวก็ดังขึ้น ยินดีต้อนรับกลับมา หมอกิ่งการ เพียงประโยคเดียวสั้นๆ กิ่งการก็เกิดความทรงจำก่อนหน้าที่เคยลืมไปแล้วว่า พงพัฒน์ที่เธอเห็นนั้นไม่ใช่แขก แต่คือตัวเธอในอดีต เธอเคยเป็นจิตแพทย์ผู้ทดลองเทคนิคการบำบัด แบบจำลองบุคลิกในจิตใจของตนเอง เธอหลงเข้าไปในใจของคนไข้จนซึมซับไว้แน่น และไม่สามารถออกมาได้อีก ห้องหมายเลข 309 จึงกลายเป็นกรงขังที่เธอสร้างไว้เพื่อควบคุมทุกเสียงที่เธอไม่เข้าใจ แต่ตอนนี้เสียงเหล่านั้นเริ่มหลุดออกมา ทุกอย่างที่เกิดขึ้นทั้งหมดล้วนเป็นจิตใต้สำนึกที่เธอสร้างขึ้น ไม่มีเหตุการณ์ใดที่เกิดขึ้นจริง นอกจากตัวเธอเองเท่านั้นที่รู้ดีกว่าใคร สุดท้ายแล้ว อาการของกิ่งการกำเริบหนักขึ้น เธอจึงได้รับคำสั่งให้ออกจากงานเพื่อไปรักษาตัวอย่างจริงจัง และตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เกิดความผิดปกติใดในห้องหมายเลข 309 อีกเลย แล้วคุณล่ะ เคยเจอใครที่เหมือนตัวเองโดยไม่รู้ตัวบ้างไหม ขอบคุณที่รับฟัง รายการกระจกซ่อนเงา และขออภัยในการออกเสียงบางคำที่ผิดเพี้ยน ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ